ทีมงานสายตัก
เหงาเลยวะ
ทีมงานสายตักเนาะ
เหงาเลยวะ
เอาเงาเงาเงา ทีมงานสายตักเอาถ้าลุ้นกันพี่น้องบัดนี้ เอามาลุ้นกันท่านผู้ชมเฮา สิได้ก้อยแรงบ่มือ มาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆลงต่ำๆ บ่คักใจกันเอารอบสอง
นี่อยู่บ่
นี่ ใส่ติ๊กหน่อยเด้อกับมันกุ้ง มันสิปนกัน
ใส่อีกเลย
โอ้ยใส่อีกคือเลยปุ้ย ช็อตนี่พี่น้องโอ้ยช็อตนี่เรียบร้อย โอ้โห ปุ้ยเสียนัดไอ้ไว้ไหนเฮาเปิดเปิดเอาเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ คักขนาดเลย โอ้โหบาดละถ้วยพี่น้องอะไรถ้วยโอ้โห อุ้ยน้ำไหลพูด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทน้ำออกเด้อค่อยเห็นแล้ว
อุ้ยแห้งอยู่นี่นะ
สุดยอดสุดยอด
เก็บบ่เดี๋ยวนี้
เก็บเก็บท้องเก็บท้อง
อุ้ย แห้ง
เก็บท้องเก็บท้องโอ้โหสุดยอด ฮะพี่น้องเนาะสุดยอดเลยนะครับ นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้แยกแล้วครับนี่ปลาซิวนี่กุ้ง นอกน้ำแข็ง
บอกว่าตักมาทางนี้นะเด้อว่าถึงแกงเท่าไร
เอา บางมือมันเข่าเข่าเท่าละลายครับ
ว่านเขาก็โอ้ยบาทละถ้วย
โอ้
นี่ผู้ปัน
คือพระท่านเขาพระท่านมาสิบ่
จ้ะ ว่านหลายก็นี่ว่านเขาหลายก็นี่ เขาจนว่าสิยกสะดุ้งบ่ขึ้น
โอ้
สะดุ้งจนยกขึ้น
ขายได้หลายเป็นในวันนี่
ร้อยกว่าบาทเกือบสอง ว่าพูดถึงหมู่บ้าน
ได้เสี้ยนมัด เอาอีกรอบสองรอบสองบัดนี้ เอาละบุย มา มารอบค่ำบัดนี้รอบค่ำ รอบเว้นบ่เข้าบ่ผ่านบัดใด รอบค่ำบัดนี้ นี่อ่ะ คือของแท้เลยบัดนี้
โอ้ยเก็บของเนี่ยนี่ก็ได้
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้ยแล้วพี่ดอกเอ้ย
นี่ละเฮ็ดใหม่ธรรมดาล่ะ
นะ นี่ละของแท้เลยโอ้ยโอ้
เปิดติ๊กเปิดติ๊ก โอ้ยตีมันหน่อย
ทีมงานเฮาแผนกตัก มือตักกุ้งอืม
เหลือเฮ็ดไหม อืมสูเด็ดไหม
นอกน้ำแข็ง
สูเด็ดไหม
โอ้ยตัวงามๆเลยพี่น้องนี่ โอ้กุ้งตัวงามๆเลยนะครับ อืมเบิ่งทางที่ มาเบิ่งทางที่บาดนี้เอ้ย เบิ่ง โอ้น่ะตักเหงาได้การเลย เนี่ยตักเหงา โอ้ได้การได้การ ได้ โอ้เพิ่งมาแป๊บเดียว
จะไปหมุนหน่อยๆอยู่
โอ้ข้าวเดียวว่าได้หลายตืบด้วยนี่
เนี่ยก็กินกันพอแล้ว
<laughs> บ่ได้ขายแล้วพอได้ได้กิน
เอาแต่กินบ่เอาหลาย
อืม ของบาทละสำนี่เก็บไปร้อยเงินแล้วแต่ละร้อยตัวพุ่นได้เนี่ยหั่น
บ่
ตัวน้อยมันเทื่อละเทื่อละร้อยตัว
ตอนนี้นะ มันเป็นกุ้งฝอยนะ
แม่นครับถ้ามันตัวใหญ่นี่ห้วย มันบ่ได้น้อยเด้อหั่นอยู่หั่น เบิ่งกองเชียร์ เอฟ ซี
อยากน้ำแหลอยากหลายหาเป็นตะเวนกระโดดกระเดีย
มาเบิ่งกองเชียร์นะครับ กองเชียร์นะครับ
พูดด้วย
<laughs> กองเชียร์ เอา โอ้ เป็นไง
มักไหม
อ๋อแน่เพราะว่าได้การเพราะว่านักใหม่เป็นว่า เป็นไงบัดนี้ รอบสามเฮา คือเก่า
บาทเล็งเนาะ
คือเก่าคือเก่า นี่เอาคือเก่าแล้วบัดนี้
จริงเล่น
หมันคือเก่าพี่น้องเอ้ย หมันคือเก่าหมันคือเก่า
สร้างเรียนนี้น้อยหน่อย
เอ้ย
หนีออกมาเฮ็ดหยัง
โอ้ น้อยก็ตะเฮ็ดตามน้อยละ ถ้ามันเตรียมเท่านาเนาะนัด แม่นบ่นัดก็ค่อยใส่เนาะ เอา เอาพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ อ่ะคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ กับบ่าวทินเมืองบึงกาฬนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ